สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมา ประชาสัมพันธ์หน่วยงานที่เรียกว่า คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระบุรีของเรานะครับ ผมนายโสภณพงษ์เหตานุรักษ์ ก็ มีตำแหน่งเป็นรอง ประธานกรรมการธรรมาภิบาล หรือจะเรียกย่อๆว่ากทจ.นะครับ โครงสร้างของกทจ.นั้น เป็นหน่วยงานที่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยมีท่านผู้ตรวจราชการ ของสำนักนายกประจำเขตนี้เป็นประธานนะครับ องค์ประกอบนั้นจะประกอบด้วย ตัวแทนจากภาคประชาสังคม 9 คนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตัวแทนจากภาคเอกชน 3 คน ตัวแทนจากสภาท้องถิ่น อีก 3 คนที่ไม่ใช่ผู้บริหารนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบ ของคณะกทจ.และมีที่ปรึกษาอีก 3 ท่านก็คือมีท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด สระบุรี ท่านอัยการจังหวัดสระบุรี แล้วก็ท่านคลังจังหวัดนะครับ หน้าที่ของกทจ.ง่ายๆก็คือมีหน้าที่สอดส่อง ดูแลนะครับ ในเรื่องของการประพฤติผิด คอร์รัปชันอะไรต่างๆนะครับ อีกการหนึ่งก็คือมีหน้าที่ ที่จะเสนอแนะ ในการทำงานของข้าราชการและหน่วยงานของรัฐนะครับ ในชั้นนี้เนี่ยการสอดส่องดูแลเนี่ยเราก็แบ่งขั้นตอนนะครับ เราก็จะดูแลในแง่ของการป้องกันการทุจริต การป้องปราม แล้วก็การปราบปราม ซึ่งการปราบปรามนั้นเราก็จะมี หน่วยงานภาคีร่วมกับเราอีก 4 หน่วยงานนะครับ ก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ปปช ปปท แล้วก็ DSI นะครับ ซึ่ง ทั้ง 5 หน่วยงานนี้ก็จะทำงานประสานกัน เพื่อที่จะดูแลการทำงานของข้าราชการและหน่วยงานต่างๆ ให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ หรือว่า Good Governance นะครับ ที่พวกเรารู้จักนะครับ ซึ่ง Good Governance ก็มี 6 ประการด้วยกันก็คือหลักนิติธรรมนะครับ หลักอำนวยความสะดวก หลักการประหยัด แล้วก็ประโยชน์ของประชาชน ลดขั้นตอนการมาติดต่อราชการ และอันสุดท้ายก็คือการ ประเมินผลนะครับ แล้วก็เผยแพร่ให้ประชาชนได้ทราบนะครับ ซึ่ง กรรมการของธรรมาภิบาล 15 คนนั้นครับก็จะได้ ให้ ท่านผู้พันได้แนะนำให้รู้จักครับ
ครับสวัสดีครับ สำหรับรายชื่อ คณะกรรมการมีทั้งหมด 15 ท่านดังนี้นะครับ คือ 1 ท่านโสภณพงษ์เฮตานุรัตน์ ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้แทนภาคประชาสังคม ครับ 2นายลิขิตฉัตรจันทร์เป็นกรรมการผู้แทนภาคประชาสังคม 3 นายศักดาสุภาศูนย์เป็นกรรมการผู้แทนภาคประชาสังคม และก็ 4 ผมพันตรีสุภเลิกบูชาญาติเป็นกรรมการผู้แทนภาคท้องถิ่น 5 นายอัศวินไขรัศมีเป็นกรรมการผู้แทนภาคเอกชน 6 นายวิทยาจึงยิ่งรุ่งเรืองเป็นกรรมการผู้แทนภาคเอกชน 7 นายบุญล้อมเต้าแก้วเป็นกรรมการภาคประชาสังคม 8 นายสละนิลากรกรรมการผู้แทนภาคประชาสังคม 9 นางกมลปฐมพรกันหาเป็นกรรมการผู้แทนภาคประชาสังคม 10 นางสายฝนโมหมื่นวัยเป็นกรรมการ ผู้แทนภาคประชาสังคม 11 พลตำรวจตรีดร.ไพฑูรย์ ตีละสกุลเป็นกรรมการผู้แทนภาคประชาสังคม 12 นายกันหาอ่อนค้ายเป็นกรรมการผู้แทนภาคประชาสังคม 13 นายวิเชียรบุญสืบวงศ์เป็นกรรมการผู้แทน สมาชิกสภาท้องถิ่น 14 นางวิบูลย์สิริบุญพัฒน์กรรมการผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่น และ 15 นายเอกชัยสัตยานุกูล เป็นกรรมการผู้แทนสมาชิกสภา ภาคเอกชน ทั้ง 15 ท่านเป็นกรรมการคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระบุรีครับ
ครับและบทบาทหน้าที่แล้วก็ภารกิจที่กทจ.สระบุรีได้ดำเนินการนะครับในปีนี้เราก็จะไปตรวจโครงการประมาณ 26 โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 13 อำเภอนะครับในส่วนนี้จะให้คุณลิขิตได้ คุยให้เราทราบว่าไปทำอะไรบ้างครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับลิขิตจัดจันทร์นะครับ เป็น ธรรมาภิบาล ในส่วนของภาคประชาสังคมครับ ในส่วนของการที่ดำเนินการในเรื่องของการที่เรา ได้ไปตรวจสอดส่องเกี่ยวกับโครงการ ใน ช่วงที่ผ่านมานะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ลงในเรื่องของการตรวจเป็นทีมประชาชนในพื้นที่จะไม่รู้เลยว่าโครงการนี้ ใครเป็นผู้รับผิดชอบ แล้วก็ในส่วนของงานนี้เป็นงาน ในส่วนของ การที่ ทำงานในโครงการนั้นนะครับว่าเขาได้ ทำงาน เป็นเวลานะครับระยะเวลาเนี่ยกี่วันในช่วงของการดำเนินการและงบประมาณเท่าไหร่ นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของการตรวจงาน ก็มีใครที่จะเป็นผู้ตรวจงานนะครับก็เราจะดูที่ป้ายนั่นแหละจริงๆแล้วผมอยากให้หลายๆท่านนะครับที่อยู่ในพื้นที่ให้ดูป้ายไว้ก่อนนะครับว่าที่ในส่วนของโครงการแต่ละโครงการใน ของท่านนะครับ ก็มี ป้ายที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเป็นรายละเอียดอะไรต่างๆหรือไม่ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเห็นอะไรที่มันผิด แปลกหรือว่าแตกต่างไปหรือว่าไม่มีป้ายนะครับก็สามารถที่จะร้องเรียนกันมาได้นะครับมาร้องเรียนที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีก็ได้นะครับหรือว่าจะร้องเรียนไปที่เว็บไซต์กทจ.ก็ได้ ตัวในเรื่องของการสอดส่องโครงการเองเนี่ยนะครับผมอยากให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ช่วยกันดูแลแล้วก็ช่วยกันสอดส่องเกี่ยวกับเรื่องของโครงการอะไรต่างๆ
ครับ ผมขออนุญาตเสริมท่านลิขิตนะครับ สำหรับ ประโยชน์ที่พ่อแม่พี่น้องจะได้รับจากการช่วยกันสอดส่องดูแลการทำงานของหน่วยงานราชการ ไม่ว่าอบต.เทศบาลอบจ.หรือว่าส่วนราชการต่างๆนั้น เช่นที่มาคุยถึงเรื่องถนนเนี่ย ถ้าพ่อแม่พี่น้องช่วยกันดูนะเขาก็จะสร้างถนนให้ได้มาตรฐาน เมื่อมันได้มาตรฐานแล้วพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ใช้ถนนนั้นเป็น10ปี20ปี แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่สนใจ เขา จะทำไงก็เรื่องของเขานั่นนะมันก็ผลเสียจะตกอยู่ที่เราถนนนั้นอาจจะใช้ได้ไม่กี่เดือนก็เสียนะครับ ส่วนในรายละเอียดนั้นเนี่ยก็ นอกจาก ที่เราไปตรวจแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ระบบของคณะกรรมการในการพิจารณาว่าโครงการนั้น มีข้อขัดตกบกพร่องอย่างไรหรือมีข้อเสนอแนะอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบางทีทำถนน พ่อแม่พี่น้องก็เข้าบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยท่านต้องรีบร้องเรียนมาเราก็จะได้บอกหน่วยงานรับผิดชอบแล้วก็ไปแจ้งผู้รับเหมา ให้เปิดทางให้ท่านเข้าได้นะฮะไม่ใช่ว่าปิดแล้วท่านก็เข้าบ้านไม่ได้เป็นเดือนๆอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าโครงการอื่นเช่นทำ ผนังริมคลอง อะไรต่างๆเนี่ย พ่อแม่พี่น้องที่ทำนาก็สูบน้ำไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ต้องรีบแจ้งมานะครับ นอกจากทางแจ้งมาที่ของกทจ.โดยตรงของสระบุรีก็036 340 707นะครับขอโทษอีกครั้งนะครับ036 340 707นะครับ นอกจากนี้ที่ใกล้ตัวท่านก็คือแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าไปแจ้ง ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ช่องทางต่างๆเหล่านี้ก็จะถึงอำเภอถึงผู้ว่า แล้วก็มาถึงกทจ.นะครับ ถ้าเกิดมีการทุจริตจริงๆเนี่ย เรื่องมันก็จะไปถึงปปช.หรือไปถึงปปท.แล้วถ้ามันเร่งด่วนแล้วก็มีผลเสียหายต่อ คนส่วนใหญ่ก็ต้องถึง DSI หรือว่าพวกข้าราชการนั้นก็จะถูกสตง.ดำเนินการนะครับอันนี้เรามาร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันนะครับโครงการต่างๆไม่ว่าโครงการจะไปศึกษาดูงานอะไรต่างๆนะครับหรือทำมัสคอตอะไรต่างๆที่ท่านดูแล้ว มัน ไม่สมควรต้องใช้เงินแผ่นดินต้องมากมายมหาศาล ตอนนี้เราเป็นหนี้ต่างประเทศนี่ก็ จำนวนมากนะเป็นล้านล้านบาทนะครับเพราะงั้นเราต้องมาช่วยกันประหยัดงบประมาณใช้เงินของภาษีพ่อแม่พี่น้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดถึงจะเป็นประโยชน์กับพวกเราครับ ครับก็จะขยายความอีกนิดนึงนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องจะบอกว่าเอ๊ะ15 คนนี้ทำไมเก่งจังทำนู่นทำนี่ได้นะฮะลืมบอกไปว่าเรามีหน่วยงานรองรับยังมีฝ่ายเลขานุการ ของกทจ.จังหวัดเนี่ยกทจ.จังหวัดเนี่ยมีจังหวัดละ1ชุดทั้งหมดก็มี76 จังหวัดด้วยกันนะครับที่ว่าท่านผู้ตรวจ ราชการสำนักนายกเป็นประธาน ส่วนเลขาก็เป็นข้าราชการของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนผู้ช่วยเลขานุการเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของ สำนักงานจังหวัดสระบุรีของเรานะฮะ การทำงานเมื่อเราไปตรวจแล้วเนี่ยเราก็ เจอข้อบกพร่องหรือว่ามีข้อเสนอแนะเราก็จะประชุม นะฮะ ประชุมเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นหนังสือ เนี่ยแจ้งหน่วยงานที่เขาทำโครงการ หรือว่าแจ้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะไปกำกับดูแล หรือถ้าหน่วยงานนั้นไม่ยอมแก้ไขปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อน เราก็จะมี ส่งไปให้สำนักนายกสำนักนายกก็จะสั่งไปที่ รัฐมนตรี เจ้ากระทรวงนั้นเขาก็จะสั่งมาอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งใน รายละเอียดเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามระเบียบกฎหมายของกทจ.นะครับ เราทำงานโดยมี จรรยาบรรณนะครับวางตัวเป็นกลาง นะครับแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องสามารถร้องเรียน เรื่องที่ทุกข์ร้อนได้โดย สบายใจนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบ ทางราชการก็จะได้แก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องโดยด่วนนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้ทำความเข้าใจกับ คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับ ซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องได้อีกด้านหนึ่งครับ
ขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนเนี่ย คือถ้าร้องเรียนมาเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับชื่อ หรือว่าที่อยู่อะไรของท่านเนี่ย เราถือว่าเก็บเป็นความลับนะครับ แล้วก็ เราก็จะ ไม่เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ครับผมขออนุญาตเสริมนิดนึงครับในฐานะที่ คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระบุรีเนี่ยเป็นหน่วยงานซึ่งมีหน้าที่สอดส่องการทำงานของรัฐ เจ้าที่ของรัฐในจังหวัด ให้ใช้วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีให้มีประสิทธิภาพและให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับโดยเราจะเน้นไปดังนี้นะครับให้เป็นไปตามกฎหมายเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวม ครับ2อำนวยความสะดวกให้บริการสอด สนองความต้องการของประชาชน 3ประโยชน์สุขของประชาชน 4ให้เกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพและมีความคุ้มค่า 5ลดขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็6ยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน ครับอันนี้คือหน้าที่หลักๆที่เรา ธรรมาภิบาลจังหวัดสระบุรีเราได้ดำเนินการแล้วก็ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ ขออนุญาตสรุปนะฮะว่า คณะทำงานธรรมาภิบาลจังหวัดเนี่ย จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประโยชน์ถึงพ่อแม่พี่น้อง ก็โดยพ่อแม่พี่น้องเป็นหูเป็นตาให้ด้วยแล้วก็แจ้งเบาะแสมาเราก็จะเข้าไปตรวจสอบ ไม่ใช่เฉพาะธรรมาภิบาลจังหวัดสระบุรีเท่านั้นนะฮะ เราก็ยังมีปปช.ไป ถ้าเป็นเรื่องของท้องถิ่น ก็เป็นปปท.หรือว่าถ้าเป็นงบใหญ่ๆก็สตง.นะครับถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือกระทบ ต่อพ่อแม่พี่น้องจำนวนมาก ก็จะมี DSI เข้าไป ดำเนินการนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ด้วยนะครับว่า เรามาช่วยกันทำให้ ประเทศไทยเรา ปลอดคอร์รัปชันนะครับเพื่อที่จะใช้งบประมาณแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ